สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้เราก็มาขอเปิดโชคเปิดลาภ กับเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่บ้านของเราเนาะท่านผู้ชม ก็แอดมินก็ยังไม่หายดีนะท่านผู้ชมเนาะ ที่เกิดอุบัติเหตุนะท่านผู้ชมก็วันนี้ก็มาเปิดโชคเปิดลาภที่บ้านของตัวเองเนาะ มาขอ เจ้าที่เจ้าทางขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะวันนี้ก็มาเปิดโชคเปิดลาภไปด้วยกันเนาะวันนี้ก็มีการจุดธูปเนาะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะท่านผู้ชมก็มาดูกันว่าเราจะได้ตัวเลขตัวอะไรเนาะ สำหรับงวดวันที่1 มีนาคม 2565นะท่านผู้ชมเดี๋ยวมารอดูด้วยกันเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะท่านผู้ชมที่มีให้ทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับในงวดนี้ก็มาดูด้วยกัน ก็แอดมินก็จะถ่ายเป็นคลิปสั้นๆนะท่านผู้ชม เพราะว่าแอดมินก็เจ็บแขนอยู่ด้านซ้ายมือนะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าแขนก็ โดนอุบัติเหตุนะท่านผู้ชมเนาะก็จะถ่ายทำเป็นคลิปสั้นๆเนาะเพราะว่าแอดมินก็เจ็บแขนอยู่เนาะ ก็เป็นอยู่ในช่วงเวลาพักฟื้นนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูตัวเลขด้วยกันทั้ง3ตัวนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวค่อยๆดูเนาะ ไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ ก็จะเป็นการถ่ายทำย้อนแสงนะท่านผู้ชม ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมเห็นกันหรือเปล่าท่านผู้ชม มาถ่ายเอา
ขึ้นมาแล้วเป็นไงนะ 6 กับ 9ตัวเดียวกัน
สำหรับตัวเลขนะท่านผู้ชมเนาะเป็น986เนาะท่านผู้ชม986นะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับธูปมันก็แตกนะท่านผู้ชมหรือว่าจะออก หรือว่าจะปังท่านผู้ชม986นะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลข วันนี้ธูปแตกนะท่านผู้ชมเนาะ ก็ขอให้มาไขเข้านะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลขแอดมินจะเขียนไว้บนหน้าจอโทรศัพท์ของท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขก็จะเป็นเลข986นะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับตัวเลขที่เราขอวันนี้ที่เรามาขอเปิดโชคเปิดลาภนะท่านผู้ชม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั่วสากลโลกนะท่านผู้ชมนะก็ดลบันดาลให้ทุกท่านที่เข้ามาดูในคลิปนี้จงประสบแต่โชคดีเนาะถูกหวยถูกลอตเตอรี่กันเยอะๆกันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชม วันนี้ก็มาเนาะขอเปิดโชคเปิดลาภกับเจ้าที่เจ้าทางเนาะรวมทั้งท้าวเวสสุวรรณ รวมทั้ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะท่านผู้ชมเนาะก็วันนี้ก็ จุดธูปขอนะท่านผู้ชม986นะท่านผู้ชมเนาะ986เนาะ9889นะท่านผู้ชม8668เนาะ โดยจะเป็น9669ด้วยก็ได้นะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็คงเป็นคลิปสั้นๆนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าแอดมินก็ ไม่ค่อยสบายนะท่านผู้ชมเนาะก็ยังพักฟื้นอยู่รักษาตัวกันอยู่เนาะหลังจากเกิดอุบัติเหตุท่านผู้ชมคิดถึงกันบ้างไหมก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับตัวเลขเดี๋ยวแอดมินจะขึ้นไว้บนหน้าจอโทรศัพท์ของท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่โชคดีมีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่กันเยอะๆกันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับงวดประจำวันที่1 มีนาคม 2565 นั่นเองนะท่านผู้ชม สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ